จ้าเอ๋ท้ายคลิปนี้ซอฟมีกิจกรรมมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ร่วมสนุกด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel เย้ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่า ท้ายคลิปนี้เนี่ยซอฟจะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้ว stay tuned <laughs> นะคะ เอาล่ะค่ะ และวันนี้ซอฟก็จะมากับการรีวิวชนะ สิ่งนี้ค่ะ สิ่งนี้ก็คือขนมญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ แต่อันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์เวอร์ชั่นใหม่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำในรูปของเจ้าพุดดิ้งมหาสนุกค่ะฮันนาเอาละค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูด้วยกันเลย เย้ โจนเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ กล่องขนมของเราก็พร้อมแล้ว และนี่ก็คือหน้าตาของกล่องชุด set ทำขนมพุดดิ้งค่ะ ดูสิน่ารักน่า love ฝุดๆเลยนะคะ ด้านหลังก็เช่นเคยค่ะ จะมีวิธีสอนทำนะคะเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งนอกจากขนมกล่องนี้แล้วนะคะ ยังมีสิ่งอื่นที่เราต้องเตรียมอีกนั่นก็คือกรรไกร น้ำดื่มสะอาดค่ะ ถ้าตอนนี้พวกเราทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ลงมือเลยค่ะ ก่อนเริ่มทำอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะอีโอเคค่ะ เราก็มาเริ่มจากการแกะก่อนเลย นี่หน้ากล่องอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆบรรจงละมงใหม่อึชุดชุดอันโน จ้าดา นี้เลยค่ะ ข้างในกล่องตอนนี้ก็ไม่มีสิ่งใดแล้วนะคะ เราก็วางเอาไว้ก่อนอ่ะตอนนี้เนี่ยเราได้แพคเกจจิ้งของเรามาแล้วอุ้ยน่ารักฟรุ้งฟริ้งฝุดฝุดเบยนะคะ ต่อมาเราก็แกะถุงออกมาเลยนี่อะจีเต้นเต้นชุยโอเคค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่ประกอบอยู่ด้านในนะคะ ก็จะเป็นผงผงซองๆแบบนี้หลายสีเลยนี่ มีเม็ดเม็ดแบบนี้ด้วยนะคะ น่าจะเอาไว้ใช้ตกแต่งค่ะ และที่สำคัญก็มีช้อนนี่มีช้อนมาด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมเวเฟอร์ค่ะ อุ้ยเป็นเวเฟอร์บางๆนะต้องดูแลดีๆนิดนึงเดี๋ยวมันจะหัก <laughs> เอาง่ายๆนะคะนี่ แล้วก็มีอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ นั่นก็คือเจ้าหลุมถาดขนาดต่างๆ นั่นเอง เย้ ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เจ้าถุงตัวนี้เนี่ย ถ้าหากเราไม่มีภาชนะมาใส่ขนมของเรานะคะ ก็อย่าเพิ่งทิ้งเจ้าถุงตัวนี้ เพราะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยออกแบบมาให้เป็นหน้าตาสำหรับจานรองพุดดิ้งของเรานั่นเองนี่ และที่สำคัญเนี่ยด้านหลังมีการทำเป็นเขียงมินิตรงนี้ด้วยยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งถุงอันนี้นะคะโอเค และขั้นตอนที่หนึ่งของเรานะคะ เราก็จะมาตัดถาดของเราตามเส้นรอยนี้เลยค่ะชวบอืชอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บจึ๊บอะจึ๊บจึ๊บอะจึ๊บชิงจุดและนี่ก็คือหน้าตาหลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นชิ้นส่วนสามส่วนแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะใช้แม่พิมพ์รูปพุดดิ้งตัวนี้นะคะ กับเจ้าชิงนี้เลย ค่ะซองขนมนะคะสีส้มสีเหลืองอันที่ใหญ่ที่สุดเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นผงพุดดิ้งนั่นเองค่ะนี่แต่ก่อนอื่นที่จะเทผงลงไปเนี่ยเรามาเริ่มจากการเทน้ำลงแม่พิมพ์ของเราก่อนเลยค่ะนี่และด้านในแม่พิมพ์ของเรานะคะก็จะมีเส้นขีดเอาไว้บ่งบอกถึงปริมาณน้ำที่เราจะต้องเทลงไปนั่นเองมาเทกันเลยค่ะ <laughs> ชบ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 จุ๊บอันเนอพอดีเป๊ะ <laughs> เทน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วชึบต่อมาเราก็พร้อมเทผงพุดดิ้งลงไปเลยค่ะแกะออกก่อนนะคะชึบชึบจวบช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 บว้าวออกมาแล้วอุ้ยกลิ่นหอมมากมันเป็นกลิ่นหวานหวานแป้งๆคัสตาร์ดคัสตาร์ดพุดดิ้งแบบบอกไม่ถูกนะคะเทลงไปให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดชุบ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 เออหมดเรียบร้อยค่ะ <laughs> ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราก็วางเขาเอาไว้ก่อนอ่าจะได้ไม่หกค่ะแล้วเราก็หยิบช้อนของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ตามด้วยการคนเลยค่ะคนให้เข้ากันคนให้เข้ากันโอ้ยหน้าตาเหมือนตีไข่เจียวเบาๆ <laughs> แต่ไม่ใช่นะคะบึ๊ดจำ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 บึ๊ดยุยอุยอุยโอ้และนี่นะคะก็คือผลลัพธ์จากการที่เราตีเขาจนเนื้อเข้าด้วยกันนี่หน้าตาพุดดิ้งของซอฟจะต้องออกมาสวยงามเลอค่ามากๆแน่นอน <laughs> นะคะเย้แล้วหลังจากที่เรานะคะตีจนเนื้อเขาเข้าด้วยกันแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมเกลี่ยหน้าให้เนียนๆนะคะนี่แล้วก็เราจะต้องวางเขาพักทิ้งเอาไว้แบบนี้ประมาณสิบนาทีเพื่อให้เขาเซ็ตตัวไปเราก็พาเขาไปวางพักไว้ก่อนนะคะต่อมาค่ะระหว่างที่เรารอให้เนื้อพุดดิ้งของเราเซ็ตตัวนั้นนะคะเราก็มาเตรียมกับสิ่งนี้ค่ะถาดนี้เนี่ยยังไม่ใช้นะคะเราจะคว่ำลงแบบนี้เออและสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยก็คือฟึบนี่เป็นซองสีน้ำเงินนะคะที่มีหมายเลขสี่ layer หนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ค่ะอ่าขั้นตอนแรกนะคะเราก็มาตัดเส้นหมายเลขหนึ่งก่อนเลยที่เขามีรูปกรรไกรให้เราตัดแบบนี้นะคะอือนี่พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กางปากถุงของเราออกมาแบบนี้ค่ะนี่ด้านในจะเป็นผงสีขาวๆแบบนี้ขอดมหน่อยสิ อุ้ยกลิ่นเหมือนนมผงอะฟุตฟิตกลิ่นเหมือนนมผงนะคะซึ่งสาเหตุที่เราคว่ำตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเราจะให้เขามาเป็นที่วางแบบนี้นั่นเองค่ะนวัตกรรมล้ำโลกมากๆเลย <laughs> นะคะซึ่งเราก็วางเอาไว้แบบนี้ก่อนอ่าทีนี้เนี่ยเราจะเติมน้ำลงไปในซองนี้นะคะทั้งหมดหนึ่งถ้วยตวงก็จริงก็จริง หนึ่งถ้วยตวงมาแล้วอือเงียบเงียบเงียบนี่ตอนนี้นะคะเรามาส่องดูด้านในกันนิดนึงค่ะนี่ก็จะเป็นลักษณะมีน้ำน้ำแบบนี้อยู่เบาๆกระกรายนะคะนี่แล้วเราก็เอาช้อนของเราคันเดิมเมื่อสักครู่นี้นะคะมาทำการผสมกันในถุงเลยค่ะ มับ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 นี่หน้าตาเริ่มออกมาเป็นวิปครีมแล้วนั่นไง เจ้าตัวนี้เนี่ยออกมาเป็นวิปครีมค่ะ เราก็ทำการตีวิปครีมของเราเลยจบจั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 บจ้าดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเนื้อวิปครีมของเรานี่ค่ะ อันนี้เนี่ยช้อนเราเนี่ยยังไม่ทิ้งค่ะ เพราะยังต้องใช้ต่ออีกนะคะ ดังนั้นก็เก็บขึ้นค่ะ ก่อนเก็บเนี่ยเราขอรูดวิปครีมที่ติดอยู่ที่ช้อนออกก่อนอุ๊ยนี่สะอาดแล้วนะคะ เก็บก่อน <laughs> สำหรับถุงวิปครีมของเราเนี่ยเมื่อเราเห็นหมายเลขตรงนี้นะคะ ให้เราลูดวิปครีมเนื้อข้างในเนี่ยให้ลงมาข้างล่างก่อนอ่าแล้วเราอุ๊ยเลอะมือ งำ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 อร่อยโอเคค่ะ นี่ค่ะเราก็จะทำการพับขอบถุงนะคะ ตามหมายเลขเส้นปรุตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอ่ะหนึ่งอ่ะสองสามสี่อ่ะชึบปึ๊ดจืดเสร็จเรียบร้อย เมื่อเตรียมวิปครีมของเราเสร็จแล้วก็เอาวิปครีมของเราวางพักเอาไว้ก่อนเช่นกันค่ะ เอ๊ะโอเคสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้เจ้าถาดตัวนี้อย่างจริงจัง ไม่ได้เอามาพลิกคว่ำแบบเมื่อสักครู่นี้แต่อย่างใดนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะใช้ชุเดนซองสีส้มอมเหลืองตัวนี้นะคะ ที่มีรูปกลีบส้มอยู่ข้างบนเนี่ยเทลงไปในช่องที่มีโน้ตเพลงเมโลดี้ช่องนี้เลยค่ะอะจึ๊บแจแดแดแดมอืออืออือเรียบร้อย โอเค แล้วพอเราเทผงส้มของเราใส่ลงในช่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตวงน้ำเทลงไปในช่องนี้อีกทั้งหมดหนึ่งถ้วยตวงด้วยกัน เย้ หนึ่งถ้วยตวงค่ะเออเฮ้ยกลายเป็นน้ำสีส้มเลย นี่สิจะทำส้มก็ต้องเป็นสีส้มสิคะถูกแล้วว้าวว้าวต่อมาค่ะ เราก็เอาช้อนของเรามาทำการคนผสมให้เนื้อเข้ากันเลยค่ะ จะโดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเนื้อส้มของเรานี่เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะนำเนื้อส้มของเรานะคะ ตักใส่แม่พิมพ์รูปกลีบส้มทั้งหมดสามช่องของเราเลยค่ะ จัดไปค่อยๆตักทีละนิดละน้อยละกันเนอะ <laughs> ช่องที่หนึ่งค่ะอุชะอือลงไปอือ เนี่ค่ะทำให้เต็มนะคะ ส้มของเราจะได้ออกมากลีบแบบเต็มเต็มกลีบ <laughs> นะคะนี่ค่ะช่องที่หนึ่งผ่านไป อืออืออือเรียบร้อยเต้นเต้นและนี่ก็คือเนื้อส้มของเรานะคะสำหรับเนื้อส้มของเราเนี่ยเราก็จะปล่อยพักเขาไว้นะคะ ให้เขา set ตัวในเวลาทั้งหมดห้านาทีอ่าและในระหว่างที่เราต้องรอห้านาทีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาจัดการกับหลุมเชอรี่ของเราเลยค่ะ นี่ นี่เลยค่ะสำหรับเชอรี่ของเรานะคะ เราก็จะเหลือซองที่หน้าตาหน้าถุงมีเชอรี่สีแดงๆอมส้มแบบนี้เราก็ทำการอือเทลงไปในช่องเชอรี่เลยค่ะวาบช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 วาบเรียบร้อย และสำหรับน้องเชอรี่ของเรานะคะ ก็ต้องการปริมาณน้ำตวงทั้งหมดหนึ่งถ้วยตวงเช่นกันค่ะ หนึ่งถ้วยตวงมาเร็วจะอุ้ยอุ้ยอุ้ย หกไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรค่ะนี่ เย้ แล้วพอเรานะคะทำการผสมเนื้อเชอร์รี่ของเราไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น เราก็จะให้เวลาเขานะคะ พักเซตตัวเอาไว้ ห้า นาทีเช่นกันค่ะ โอเค เราก็พาเขาไปวางไว้ก่อนนะคะ โอเคสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเวลาก็ผ่านไปทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะคะสำหรับเจ้าพุดดิ้งของเรามาดูกันเลยเจ้าดูดูนี่ค่ะ ผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไปเตรียมเนื้อส้มกับเชอร์รี่อยู่ใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็น่าจะถึงเวลาสำคัญค่ะ เราก็เตรียมจานของเรานะคะ ที่จะใช้สำหรับการตกแต่งมาวางไว้แบบนี้เลย และตอนนี้ก็อยู่ในจุดไคลแม็กซ์แล้วนะคะ เราจะทำการแกะพุดดิ้งของเราใส่ลงบนจานนี้ตื่นเต้นนะนี่เดี๋ยวเรานะคะก็จะใช้ช้อนของเราเนี่ยในการแซะพุดดิ้งของเราออกมาค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆอือชึดชึดตอนนี้นะคะซอว่าเราใช้จานเนี่ยโปะลงไปน่าจะดีกว่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็เตรียมตัวพร้อมในห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอึ๊บจุ๊บจุ๊บ เออเจนเด นี่เลยค่ะ มาเป็นพุดดิ้ง เฮ้ยน่ารัก ดูสิ เราทำการจัดวางนิดนึงอ่าขยับนิดนึงนะคะ นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น จะไม่รบกวนเธอไปมากกว่านี้ <laughs> นี่ค่ะ เฮ้ยน่ารักอะสอบได้พุดดิ้งออกมาแล้วนะคะ เราก็วางเอาไว้แบบนี้เลยนี่ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการตกแต่งหน้าตาพุดดิ้งของเราอ่า ถ้าพูดถึงพุดดิ้งแล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้จากการเป็นพุดดิ้งเลยนั่นก็คือตัวซอสหน้าพุดดิ้งนั่นเองอ่าซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราจะใช้ถ้วยพุดดิ้งเมื่อกี้นี้นะคะ กับซองสีน้ำตาลซองสุดท้ายอันนี้ในการผสมน้ำซอสขึ้นมา แกะก่อนเลยอุ๊ยชุบปุ๊บอันนะเทลงไปเลยค่ะชวบนี่พอเทเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ผสมน้ำลงไปอีกหนึ่งถ้วยตวงเลย เย้ แจบนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีกลายเปลี่ยนแล้วค่ะ กลายเป็นสีน้ำซอสของหน้าพุดดิ้งค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ช้อนของเราคนลงไปเลยค่ะ เอาคน คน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 เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซอสหน้าพุดดิ้ง เราก็กลับมาที่พุดดิ้งของเราเลยค่ะ นี่ เราหยิบน้ำซอสของเราขึ้นมานะคะ แล้วก็ค่อยๆละเมียดละไมในการทาลงไปบนหน้าพุดดิ้งของเราเลยค่ะ นี่ โอ้ย โอ้ยน่ารัก น่ารักค่ะตื่นเต้น <laughs> นี่เลย อุ้ยต้องวางให้ตามขอบดีๆเนอะจะได้น่ารักน่ารักใช่ไหมคะ เย้ซอฟก็ได้แล้วนะคะ หลังจากราดน้ำซอสใส่หน้าตาเหมือนหมีแพนด้ายังไงชอบ มันน่ารักนะ ซึ่งพอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย เรายังจำเจนเจนวิปครีมของเรากันได้ไหมเอ่ย ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทำการตัดมุมตรงนี้เลยค่ะ นี่เขามีมุมเอาไว้ให้ตรงนี้นะคะ เราก็ทำการตัดมุมออกมาก่อนเลยค่ะ ตัดมุมออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็จะทำการบีบออกมาได้อย่างนี้ค่ะ นี่เราก็จะได้มาเป็นวิปครีมของเราแล้ว ซึ่งนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งในจานของเราใกล้ๆเลย อืมจ้า จ้า เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิปครีมบนหน้าพุดดิ้งนี่เลยเราก็ตกแต่งตามสไตล์ที่เราชอบเลยนะคะ ซึ่งซอฟจะวางไว้ข้างๆแบบนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยถึงขั้นตอนนี้ส้มและเชอร์รี่ของเรานะคะ ก็เซ็ตตัวเรียบร้อยพร้อมแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะทำการจิ้มเชอร์รี่ออกมาก่อนเลยค่ะ อืมชุบปุ๊บนี่ เชอร์รี่ของเรา วางลงไปแบบประณีตประนอมนะคะเออชุบปุ๊บอันน่ะ น่ารักอ่ะหน้าตาดูเป็นพุดดิ้งที่มีความเป็นแพนเค้กอยู่นะคะ ซึ่งเราก็จัดการแงะส้มของเราออกมาเลยค่ะ อุ้ยดูสิกลีบส้มน่ารักแลดเน่าค่ะเราก็ค่อยๆจัดวางค่ะ เอื้อ นี่เลย นี่ นี่ วางส้มสองฝั่งแบบนี้นะคะ น่ารักเก๋ๆเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ยังมีชวิงเวเฟอร์ของเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็หักเอาเลยก็ได้นะบางๆอึ๊บจุ๊บนี่ค่ะได้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ทำการ ปักอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เย้น่ารักเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเรายังเหลือนี่เลยค่ะ เม็ดสีเอาไว้ใช้สำหรับการตกแต่งนะคะ ซึ่งซอฟจะเทเม็ดสีตรงนี้เนี่ยใส่ไว้ในถ้วยตวงน้ำค่ะ เพื่อที่จะให้เขาไม่กระจัดกระจายนั่นเอง นี่ เม็ดสีมาแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนนี้เราก็ทำการตกแต่งเลยค่ะ วางเม็ดสีในจุดตำแหน่งที่เราชื่นชอบได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพุดดิ้งมินิมหาสนุกมหัศจรรย์ของซอฟนี้ เมื่อกี้นี้เนี่ยแอบใช้สมาธิขั้นสูงสุดนิดนึง เพราะว่ามันจุ้มจิ้มจิมีน่ารักมากเลยจริงๆนะคะ เย้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะ กับเจ้าพุดดิ้งมินิจิ๋วมหาสนุก เป็น set ขนมญี่ปุ่นที่ทำสนุกน่ารักมากๆเลยค่ะดูสินี่ <laughs> ถ้าเพื่อนๆถูกใจการรีวิวของซอฟในครั้งนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันคนละนิดให้กับเจ้า set ขนมพุดดิ้งสุดน่ารักตัวนี้ด้วยนะคะ โช นและอย่างที่ซอฟบอกเพื่อนๆไปเมื่อต้นคลิปเขาว่าคลิปนี้เนี่ยซอฟมีกิจกรรมมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ร่วมสนุกด้วยกันและของรางวัลก็คือทาดา ขนมญี่ปุ่น set พุดดิ้งมหัศจรรย์ค่ะนะแหม่ซอฟเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยมันไม่สะใจค่ะดังนั้นจัดไปเลยค่ะหกรางวัลติดตามรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ facebook dot com slash softpomztv ค่ะ นะคะกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะอย่าลืมมาร่วมสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะกดเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage เลยเย้ สำหรับคลิปนี้ซอฟขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย